แบตเตอรี่ไม่พอ
ไม่ได้เสียบอันนี้เหรอ
แบตมันอ่อนชาร์จไฟอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็พอจะมองเห็นอยู่ <coughs> สวัสดีชาว YouTube แล้วก็สวัสดี เอาก็จะลง YouTube ก็ต้องบอกสวัสดีทุกคนบน YouTube แล้วเนาะสวัสดีทุกคนอันนี้กันแล้วเนาะ
ชาวโลก
<laughs> สวัสดีชาวโลกสวัสดีทุกคนแล้วเนาะ <laughs>
ไม่ค่ะโอ้สวัสดี
วันนี้เลิกงานแล้วครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ดูในเรื่องของรีเลย์รถยนต์ต่อนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของเรื่องรีเลย์ Bosch 87A ซึ่งเราใช้กันทั่วไปในรถยนต์ แทบจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ เป็นรีเลย์ที่มีความทนทานมากนะครับ ช่างไฟฟ้าก็นิยมใช้กันหมดเลย ติดตั้งมาจากโรงงานก็จะมีรีเลย์ Bosch ติดตั้งมาแบบนี้แหละนะครับ รีเลย์ยี่ห้อ Bosch ครับ ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น มาจากเยอรมนีหรือไงนี่แหละยี่ห้อบอสนะครับ เยอรมนีหรืออังกฤษนี่แหละ น่าจะเป็นเยอรมนีนะครับ
มีเส้นมาให้มัน
นี่เธอฉันทำคลิปอยู่นะ
เอาฉันพูดคนเดียวไม่ได้พูดกับเธอ
คนกำลังทำคลิปอยู่
ทำอะไรก็ทำไป
มาอ่านรีเลย์ยี่ห้อบอสกันต่อนะครับ จากวันก่อนที่ผมทำวิดีโออ่านรีเลย์สี่ขา หามาขายเลยวะ <laughs> ไปซื้อดิ แต่วันนี้เป็นรีเลย์ห้าขานะครับ ขาเสียบมันจะมีอยู่ห้าอันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ขาเสียบมีอยู่ห้าอัน ก็เลย
ไก่ มาแล้วบอก
เราก็เลยเรียกรีเลย์ห้าขา มาดูกันว่า เอ๊ะทำไมเขานิยมใช้จังเลย รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนี่จะต้องมีรีเลย์ Bosch จุดติดด้วย เพราะความทนทานและความแข็งแรงไม่เสียง่ายนะครับ
ได้หรอไก่
ไม่ค่อยจะเสียง่ายๆเลยนะครับ
เอา
ตัวนี้ก็ รีเลย์ที่ผมถืออยู่นี่ก็อายุประมาณสัก32-33 ปีได้แล้วล่ะครับ ผมถอดมาจาก รถ ซูซูกิ สวิฟนะครับ ซูซูกิสวิฟรุ่นแรกๆนะครับ ที่ยังเป็น5ประตูอยู่ ที่มีฝาท้ายอยู่ พูดมากจะยาวความ เดี๋ยวมาอ่านวงจรกันเลยดีกว่านะครับ มาอ่านวงจรกันเลย นี่มาดู วิศวกรที่เขาออกแบบมานะครับยี่ห้อบอสนะครับเขามีความ น้ำใจมากเขามีน้ำใจมากแล้วเขาก็ออกแบบมาให้แล้วเขาก็เขียนวงจรเอาไว้ให้ติดที่ตัวรีเลย์นี้ด้วยนะครับอ่านวงจรได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเราจำวงจรไม่ได้เราก็มาอ่านวงจรที่ตัวรีเลย์ได้เลยนี่ครับ วิศวกรเขาใจดีมากเลยนะครับ เขาเขียนวงจรไว้บนตัวรีเลย์ด้วยนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อเดโซจะไม่มีวงจรเขียนบอกเอาไว้ในตัวรีเลย์นะครับแต่ถ้าเป็น รีเลย์ยี่ห้อบอสจะมีวงจรเขียนบอกเอาไว้ด้านข้างแบบนี้นะครับนี่มันอ่านวงจรเลยนะครับ มีตัวเลขเขียนบอกอยู่นะครับ ผมจะอ่านวงจรให้ฟังนะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ ในแผนผังวงจรของตัวรีเลย์ยี่ห้อบอส5ขานี่ก็ จะมี85กับ86นี่ก็เป็นแม่เหล็กนะครับ เป็นขดลวดทองแดงแบบนี้ นี่ครับ สำหรับขา85กับขา86ก็จะมีขดลวดทองแดงแบบนี้นะครับแต่มีแค่อันเดียวนะแต่อันนี้มันมีหลายอันเพราะว่าอันนี้ผมจะเอามาจากไอ้ รถมอเตอร์ไซค์เทน่านะครับเอามาจำลองให้ดูเฉยๆแต่ในหลักความเป็นจริงในตัวรีเลย์จะมีขดลวดทองแดงแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับมีขดลวดทองแดงแค่อันเดียวอยู่ในนี้นะครับนี่ตอนนี้ มีขดลวดทองแดงแบบนี้อยู่ในตัวรีเลย์เพื่อสร้างสนามแม่เหล็กนะครับเพื่อทำให้เป็นแม่เหล็กดึงดูด ไหม ไม่รู้ชัดหรือเปล่า น่าจะมองเห็นนะครับ เดี๋ยวว่าตามแผนผังเลย85ด้านบนใช่ไหม นี่ แผนผังมา ตรงนี้เนาะ โทรศัพท์ผมก็หน้าจอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็เบลอไปตัวเองด้วยแหละ ข้างบนเป็น85ข้างล่าง86เนาะ ข้างล่าง86แล้วก็87 2ตัวอยู่ด้านบน30อยู่ด้านล่าง87 2ตัวอยู่ด้านบน30อยู่ด้านล่างนะ87 87เชื่อมถึงกันแบบนี้ ตามแผนผังวงจรเลยนะครับ จริงๆมันน่าจะอยู่อย่างนี้มากกว่า แต่วันนี้ก็ <coughs> ตามแผนผังวงจรก็ได้ มาอ่านวงจรกันเลยนะครับ อ่านตามศัพท์ช่างจะได้เข้าใจความหมายเดียวกันนะครับ สำหรับคำว่า30นี่ก็หมายความว่าขั้วบวกโดยตรงครับ คำว่าขา30นะครับ ขา30นะครับ ขา30ก็แสดงว่าดึงขั้วบวกมาไว้โดยตรงเลยนะครับดึงขั้วบวกมาไว้โดยตรงครับขา30ให้เราเรียกชื่อเดียวกันว่าขา30เวลาเราต่อสายไฟขึ้นมาขา30ก็คือ เราดึงมาจากแบตเตอรี่โดยตรงที่ขั้วบวกแล้วนะครับ ให้เราเรียกว่าขา30นะครับ เพื่อรอกระโดดข้ามไปหาขา87นะครับนี่เพื่อรอกระโดดข้ามไปหาขา87นะครับ ขา87เอาไปใช้งานนะครับ รีเลย์4ขาก็เราจะอ่านว่าขา15ก็ได้นะครับแต่รีเลย์87ก็เลยเรียก87ตามวิศวกรที่เขาตั้งชื่อมาครับ ขาที่เอาไปใช้งานนะครับ รีเลย์87เราก็เรียก87ไปตามอุปกรณ์นะครับแต่จริงๆก็เป็น ขาที่รอไฟขั้วบวกกระโดดไปหานะครับนี่ครับนี่87จะมี2ตัวไงนะ จริงๆก็จะมีกระแสไฟ12โวลต์เท่าเดิมนั่นแหละ แต่ให้เราเรียกครั้งแรกตอนเข้ามาว่า30ตอนออกไปให้เราเรียกว่า87นะครับ ให้เราเรียกชื่อเดียวกันจะได้รู้ว่าโอ้87นี่มันผ่านรีเลย์มาแล้วมันถึงได้เป็น87ได้แต่ในความเป็นจริงมันก็มีกระแสไฟเท่าเดิมนะครับ กระแสไฟ12โวลต์ว่า24โวลต์เท่าเดิม แต่ตอนเข้ามาให้เราเรียกว่า30ตอนออกไปให้เราเรียกว่า87นะครับตอนออกไปจากรีเลย์นะครับก็ เรียกแบบนี้จะได้เข้าใจตามๆกันไปนะครับ <coughs> ต่อไปเรามาอ่านขา85ขา30แล้วเนาะ ขา87รอไฟไปใช้งาน ไฟจะกระโดดขึ้นไปไม่ได้ถ้าไม่มีขั้วลบกับขั้วบวกใน85และ86นะครับ85และ86เป็นสนามแม่เหล็กแบบนี้นะ86ก็คือ ต้องใช้กราวนะครับ85ก็ต้องเอา B บวกเข้ามา เอา B บวกเข้ามา พอ B บวกเข้ามาในขดลวดทองแดงอันเล็กที่อยู่ภายในตัวรีเลย์เนี่ยขดลวดทองแดงนี่ก็จะ เกิดเป็นแม่เหล็กแล้วก็ดูดให้87กับ30ติดกันตึ๊บนะครับดูดให้มาติดกันนะครับ ให้กระโดดมาหากันไฟจากแบตเตอรี่ ถึงจะไหลผ่านไปใช้งานได้ที่87 87จะใช้งานได้2ขานะครับ เนี่ยเป็นขั้วบวกทั้ง2ขาเลยนะครับ เมื่อรีเลย์ทำงานแล้วจะมีขั้ว B บวกทั้ง2ด้าน V บวกนะครับ V บวกครับ จะเป็น 12 โวลต์ก็ได้ หรือจะเป็น 24 โวลต์ก็ได้ แล้วแต่รีเลย์ที่เราซื้อมานะครับรีเลย์จะมีรีเลย์ 12 กับ 24 ทีนี้มาอ่าน ขา8 85 ขา 85 นี่ ก็เป็นสายขั้วบวกครับ เราจะมาเชื่อมต่อ เอามาเชื่อมต่อกับขา 30 ก็ได้แบบนี้เลย ครับเอามาเชื่อมต่อกับขา 30 ไว้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าต้องใช้ B บวกมาสร้างแม่เหล็กนะครับ มาสร้างแม่เหล็ก มาทำให้ขดลวดเป็นแม่เหล็ก ส่วนขา 86เราก็เอามาลงกาวนะครับ แวบ แล้วก็ทำสวิตช์ปิดเปิดไว้ตรงนี้ ทำเป็นสวิตช์ปิดเปิด ผมก็วาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ปึ๊บ ทำเป็นปุ่มกดเนี่ย ปุ่มกด แล้วก็เอามาผูกไว้ที่ขั้วลบ นี่ผูกไว้ที่กราวนี่นะครับที่กราวขั้วลบ สัญลักษณ์ก็เป็นสัญลักษณ์กราวนะครับ3ขีด พอเรากดปุ่มเนี่ยกดปุ่มปุ๊บหรือว่าบิดสวิตช์เหมือนเรากดปุ่ม เนี่ยครับกดเข้ากดออกเหมือนเรากดปุ่มปากกาเนี่ยให้มันติดกันนะครับ พอมันติดกันปุ๊บ พอเรากดปุ่มมาติดกันปุ๊บ ขั้วลบก็จะวิ่งมาจากแบตเตอรี่ได้ที่แรกมารออยู่ที่ปุ่มกดที่สวิตช์เปิดก่อนพอเรากดปุ่มติดกันปุ๊บขั้วลบวิ่งผ่านมาได้ตึ๊ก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  ก็จะวิ่งมา ที่รีเลย์ขา86นะครับ ขา86ขา86ก็ จะเป็นแม่เหล็กขดลวดแม่เหล็ก นี่เป็นแม่เหล็กขดลวดทองแดงแบบนี้ครับขอโทษ ขดลวดทองแดงขา86ข้างหนึ่งก็จะมา รอเปิดและอีกข้างหนึ่งก็จะมาที่85นะครับ85เราต่อไฟขั้วบวกมาไว้แล้ว เราต่อไฟขั้วบวกมาไว้ที่ขา30แล้ว เมื่อเรากดสวิตช์ปุ๊บ ขั้วลบวิ่งขึ้นมาผ่านสวิตช์มาแล้วผ่านสวิตช์ผ่านฟิวส์ด้วยอะไรก็ได้นะครับผ่านฟิวส์ผ่านสวิตช์กุญแจมาก็แล้วแต่ผ่านฟิวส์ด้วยก็ได้นะครับ ผ่านฟิวส์แหละดีกว่าครับเอาฟิวส์มาใส่ตรงกลางปุ่มสวิตช์นี้ด้วย ก็ ในขดลวดทองแดงเนี่ย พอมีขั้วบวกมารออยู่แล้วแล้วมีขั้วลบเข้ามาปุ๊บก็จะเกิดเป็นแม่เหล็กเลยทีนี้ เป็นแม่เหล็กแล้วก็ดูด อันนี้เป็นสะพานไฟ ดูดตุ๊บดูด สะพานไฟขา30ให้ไปหาขา87นะครับ สะพานไฟขา30ตั้งไว้แบบนี้ พอมีแม่เหล็กดูดปุ๊บก็ติดกันเลยตึ๊บนี่เลยนะครับ นี่ดูดพอปล่อยก็ปล่อยออกพอเกิดแม่เหล็กก็ดูดตึ๊บลงไปอย่างเงี้ยนะ ขา30กับขา87ขา30ที่เราดึงไฟก็บวกมาไว้แล้ว ก็เลยมีไฟวิ่งผ่านไปหาขา87ได้นะครับ87จะเชื่อมต่อกัน2ตัวครับ ตามสัญลักษณ์ ที่วิศวกรเขาออกแบบไว้นะ8 87 2ตัวนี่ก็เป็นขั้วเดียวกันนะครับจะใช้ขั้วบนขั้วล่างก็ได้ หรือจะใช้ทั้งสองขั้วก็ได้นะครับ ขา30ที่มีไฟ B บวกมารอแล้ว เมื่อ85และ86มีลบและบวกเข้ามาเพื่อให้เกิดแม่เหล็กดึงดูดแล้วก็จะดูด ให้มาหากันนะครับกระดูดขาตั้งนี้มาติดกันตึ๊บ ไฟก็จะวิ่งผ่าน30ไปออก87ได้ทั้ง2ตัวเลยครับเป็น B บวกทั้ง2ตัวเลยเราจะเอาไปใช้งานอะไรก็ได้เราจะเป็นต้องใช้รีเลย์ไม่งั้นสวิตช์มันจะเกิดความร้อนและสวิตช์จะไหม้เสียหายเร็วขึ้นครับ ความร้อนแล้วก็สายไฟฉนวนหุ้มสายปลอกสายไฟก็จะละลายสวิตช์ก็จะชำรุดเร็วขึ้นจึงมีความจำเป็นจะต้องใช้รีเลย์นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความร้อน ไฟที่เรานำไปใช้งานไม่ได้ผ่านในสวิตช์ปิดเปิด ไฟที่เรานำไปใช้งาน ออกมาจากแบตเตอรี่ปุ๊บเข้ารีเลย์แล้วก็ออกจากรีเลย์ไปใช้งานเลยอันนี้นะครับออกจากแบตเตอรี่เข้ารีเลย์ออกจากรีเลย์ไปใช้งานเลย ไฟจากสวิตช์ปิดเปิดเราเพียงแค่ไปป้อนคำสั่งให้รีเลย์จ่ายไฟออกไปเฉยๆนะครับนี่เพียงแค่ต้องการให้จ่ายไฟไปเฉยๆสวิตช์จะได้ไม่เสียหายนะครับ วิดีโอคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะยาวเกินไปถ้าไม่เข้าใจทบทวนอีกทีหนึ่งผมก็คิดว่าผม ก็อธิบายพยายามอธิบายเข้าใจอย่างง่ายๆแล้วนะครับ ก็จบครับคลิปนี้